มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องขาดได้แม่ขาที่ย่าว่าเจ
โอ้ย
ตื่นเต้น
มันต้องขาใหญ่ขาสวยอยู่แล้ว
เปิดขางทางเลยเด้อพี่น้องนี่ขางทาง
แปลง แปลงของเราอยู่ข้างถนน
อืมป๊อดสวยมาก
อื้อหือ
เจ๊
โอ้ย
หมูบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเลิศมาก เอาเลยแม่ หวานกรอบวะเนี่ย
อื้อหือดอกเห็ดไหมอืม
ดันดินสุดยอดเลยค่ะพี่น้องป๊าดสวยงามมาก
สวยงาม แบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
ใจเย็นค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้
เอ้ยอีกค่ะแม่อีกค่ะ
ย ดอกไง
งั้นกันขึ้นมาแม่อึดอึดอึด
เกิน
โอ้โชว์หน่อยค่ะแม่
อุ๊ยสวยมากค่ะ
สวยมาก เบิ่งค่ะ
เลิศค่ะ
อะไรค่ะแม่อู้ย
คนบักหลาย
พี่น้องเอ้ยข้างทาง
บ่แม่นมีงานวัด
สุดยอด สุดยอดป๊าด
ดีใจจังเลย
สวยมาก
เห็นไหมดีใจจังเลยค่ะ
งามหลายงามหลาย
ให้แม่กันเลยป๊าดพี่น้อง
ถูกใจค่ะมึงเด้อค่ะ
พอนะ
งามนะ
เอาเลยสวยครับพี่น้อง
โอ้
ครับ
โอ้ my god อ๋อเนี่ยหนึ่งดอก
เออนี่เช่นอะไรก็ไม่เจอเจ๊
หมายคุณไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พูดดิพูดดิมามาได้พูดได้มา
ของขาวของขาวของขาว
โอ้เชีย
อะ
อันนี้ได้เจอคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
สวยๆค่ะอะ
เราคู่วะ
คุ้มยังแต่มันเล่นะซิฟลู
เราคุยเลย
บ้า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 กูตาเพ
อืม
เนี่ยจากนี้ไม่คู่แล้วกันเนี่ยอันหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวขุดครับ
ไม่เกี่ยว
แต่ไงคนละก็ต้องอุดเลยนะ
ขอเดือมันเนาะนวัดเดลที่โซกาดูนวัดเด
ว่าจะที่ตรง
โอ้สวยมากดอกเนี้ย อะวางไว้ก่อนแม่
ถ้าก็นี่นะเราก็เข้าโคยจะก็เข้าโคกันจะ
ถูกใจ
ก็คือ
โอ้ยต่างมวน
บ้า
ไอ้พวกนี้
ได้คนละเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ
สวยๆเลยค่ะพี่น้อง
อาจจะจริงเหรอ
อ๋อนึกว่าเสื้อเจ้าเนี่ย ลูกกูบอกเยอะ
อยู่โดนท่อเขาพอแล้วแม่
เอาที่เรือบ้านก็คือจำ
ไม่แตกเลย
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เว้ยมันหายแล้วเนี่ย
เขาจะบอกอีกค่าเข้ามาอีกก็คือกัน
เอามันเดินคุยกัน
มันขึ้นตรงท่อด้วย
กิน
มีเปล่า
อันนี้ค่ายหรือกินอ่ะ
กินครับ
อ๋อกินใช่ไหม
กินครับ
พี่มาไกลครับ
อ๋อมาจากไหนอ่ะ
ร้อยเอ็ด
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ลงทุนมาถึงนี่.
สวยๆเลย